ยัง สวัสดีครับ อ่า พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ชาวเลี้ยวครับ มากินข้าวครับอันมะมวนครับมื้อนี้ครับอ่ามะมวน Channel นะครับเนาะ <laughs> กินข้าว กินข้าวเช้าครับ อืม บรรยากาศดีครับมื้อนี้บรรยากาศดีดี กินข้าวครับกินข้าวเนาะ หลังจากเดี๋ยวก็กินข้าวแล้วป่ะครับ ก็บ่มีหยังหรอกครับนี่ หนึ่งปลาครับอืม หนึ่งปลานางครับ หนึ่งปลานางเนาะครับเนาะกับป่นปลาแห้ง ครับกับผักครับ ผักนี่เคยเห็นบ่ครับผัก ครับนี่ผักกินได้ครับกินกับป่นปลาแห้งแซ่บแซ่บเลยครับนี่ ผักนี่ก็เป็นผักพื้นบ้านเฮาเนี่ยครับปลูกเอง มีน้ำพริก สองอย่างสามอย่างนี่ครับป่นกินแต่ปลาครับอืมบำรุงเนาะครับเนาะ อ่าติ๊บเข่ากับตัวนี้แล้วครับนี่ ติ๊บนี่ครับติ๊บนี่ละ บ่หลายหรอกครับติ๊บเดียวก็พอ <laughs> กินติ๊บบ่ใหญ่หรอกครับอืม เขาก็เขา นี่เนาะครับเนาะ ซ้ำนี่ก็พอละมั้งเนาะครับ ก็มีผักครับลวกผัก กับปลาหน่อไม้ครับทั้งนี้กินหน่อไม้กันครับ กับผักเอ่อ เสเวอร์ครับเสเวอร์ หมากเสเวอร์ครับหมากเสเวอร์ด้วยครับนี่หนึ่งหมากเสเวอร์ แซ่บครับหมากเสเวอร์ก็แซ่บครับ หมากเสเวอร์เนาะครับเนาะเคยกินอยู่บ่ครับหมากเสเวอร์ <laughs> กินอยู่เนาะ โอ้ยบ่เห็นเนาะครับเนาะ กินน้ำกันครับบ่ได้กินโดนแล้วครับเอิ้นเชิญพี่น้องเพื่อนๆชาวเที่ยวมากิน กินข้าวตอนเช้าน้ำกัน ครับ กับผลไม้ไว้ที่หลังเนาะครับเนาะ <laughs> กินผลไม้ละไม้เนาะครับ ประมาณนี้แหละครับมากินน้ำกันนะครับเด้อ เอิ้นกินข้าวครับมื้อนี้เอิ้นกินข้าว อ่าถ้าผุนเป็นยังไงเนาะกินข้าวกันแล้วยังครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวเอิ้นกินข้าวครับ อ่าเพิ่นมีกฎใหม่เพิ่นบ่ให้เอิ้นกินข้าวบ่ อ่าเอิ้นคือเก่าล่ะครับอ่าค่อยไปเบิ่นกินข้าวเนาะคนไทยเฮาเนาะ อ่ากินข้าวกินน้ำ <laughs> ชัดเจนบ่เนาะครับเนาะ คือเก่าล่ะครับสีสันครับ สีสันเพื่อโลกสวยเขาว่า เอาต้องมีมีสีมีสันบ่มีมีสีมีสันบ่ได้เลยเนาะ อ่าก็ต้องมีสีมีสันเอา ครับ กินบักซูเบอร์ครับ <laughs> อืม กินข้าวนำกันครับคุยกัน กินกับปลาแห้งครับลวกปลาแห้งเนาะ อืม อืมครับครับแซ่บ แซ่บแซ่บ มันก็กินกับมัน นี่ได้แล้วครับเด้อ อืม ใบสาบเสือ อืม อืมใบหูเสือใบหูเสือ เป็นยาครับตัวนี้เป็นยาอืมคนลาว คนไทยมากินครับกับป่น กับก้อยกับหยังเนาะ ครับกินแนวเนี่ยครับ แซ่บครับแซ่บ กับป่นก็แซ่บแซ่บ อืม แซ่บครับ อาหารครับอาหารไทยๆเฮา ครับกินปลา อืมอืม แม่คนเพิ่นอยู่ข้างห้องเนี่ยเพิ่นนึ่งสู่กินครับอืม อืมนึ่งปลานาง เพิ่นซื้อมาให้กิน เพราะว่าสมองสิได้จำดีแน่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยซื้อนึ่งปลานางมาสู่กิน ไม่เอาปลานางมานึ่งสู่กิน <laughs> แซ่บครับ แซ่บแซ่บกันนะครับเด้อ แซ่บครับ มื้อนี้ก็ กินสวยแน่ อืมเขาก็ไปแต่ หายอดวิวอยู่ ต้มยอดวิวก็ไปเยี่ยมพี่น้องอยู่ครับเลยกินสวย กินข้าวก็ วันพระแล้วครับสันทีเดียว <laughs> นะครับ ผักก็มาหลายครับ เพิ่นห้าวไว้เลยครับห้าวไว้เลยครับเพิ่นผักห้าว บ่คือหมู่ครับ พอดีกินบ่คือหมู่ กินแบบ คือหมู่อันโลกบ่จำ กินแบบโลกบ่ กินคือหมู่โลกโลกบ่จำกินแบบโลกบ่จำ <laughs> โลกลืม นะครับเนาะ กินบ่คือหมู่ผมครับ ข้าวเดียวแป๊บๆเนาะครับเนาะ อืม มาเลยครับเด้อ สดครับสด กินข้าวกินน้ำเอิ้นกันกินตัวคนไทยเฮา ครับ แนวไหนแซ่บแนวไหนนัว คนฮักคนแพงเอิ้นกันกิน เข้ามา คนบ่ฮักกันบ่ได้เอิ้นนะครับ งานไกลกันก็ยัง บ่ถามกันอยู่ แม่นบ่ล่ะครับ นี่คนฮักกันก็เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำคนไทยเฮามีแนวนั้น <laughs> ก็เอิ้นคือเก่านะครับ เพิ่นบ่กินก็ตามเพิ่นเนาะ แม่นบ่ครับพี่น้อง กินข้าวครับ ปลาแซ่บแซ่บครับ เพิ่นข้างห้องเพิ่นนึ่งให้กิน <laughs> เพิ่นสิเครียดว่าของ เพิ่นสิเครียดอยู่บ่จักว่าเพิ่นข้างห้องเนาะ ครับ ผมว่าข้างห้องเนี้ย เพิ่นบ่นอนนำจักเทื่อเนาะ เพิ่นบ่นอนนำเพิ่นไปนอนผู้เดียวเพิ่น <laughs> เครียดอยู่บ่ได้กินคัก ผลไม้นะครับไข่นะครับมันระเบิดเด้อ <laughs> No war no war อืม เอกเอกเอก ครับแล้วตั้งเอก อ่ะ มันจะเป็นเนื้อเนี่ยครับบักไข่เด้อครับเด้อ มันจะเป็นเนื้อเนี่ย ครับ โอ้ยเนื้อ เคยกินบ่ครับบักไข่ คุณไข่ครับเออคือมวนๆนะครับเนาะคุณไข่นะครับเด้อ ทุกมื้อเนี่ยทั้งนี้ ยังๆนะครับยังๆอยู่ ทั้งอื่นอาจจะบ่เห็นนะครับบักไข่ รสชาติสิแบบมันๆครับหวานๆมันๆใครเคยกินบ่ครับบักไข่ อืมไข่ครับเอิ้นบักไข่ ครับไข่ อันก็ล่องกองครับ ภาค คนภาคกลางเพิ่นส่งมาให้ ภาคอาหารไทยเฮาหลายอย่างครับ อืม หลายอย่างที่ ในโลกนี่บ่มี ไปหากินบ่มีครับแถว ทะเลทรายบ่มีครับ คุณมังคุดนี่คือกันครับ ว่าระเบิดนะครับเด้อบางคนว่ากินบักเขียบบ่ได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ ผลไม้ครับ แมงโกสตีนแม่นบ่ครับนี่แมงโกสตีนเนาะแม่นบ่ครับอืม <laughs> อันนี้ banana banana บ่แม่นหยังเด้อครับเด้อนี่ banana เอ ไอ เพิ่นสิเข้าใจผิดนะครับ ย้าน เอ ไอ เพิ่นเข้าใจผิด อ่ากินข้าว กินข้าวกับป่นก็แซ่บแซ่บครับเพิ่นป่นแซ่บครับ ครับ ผู้เพิ่นให้กำลังใจเนี่ยครับเพิ่นเฮ็ดให้กินเพิ่นย้านว่าสมองบ่ดีเพิ่นก็ว่าป่นปลาให้กินแหน่ เนาะครับเนาะอืม เอาไว้ส่ำนี้นะครับคลิปนี้ ฮะ อืม เรื่องมันก็โดน ครับคันเว้าหลายๆครับได้เบิดชั่วโมงครับกินแบบสวยๆเย็นๆครับครับเนาะครับเนาะ ครับ เท่านี้ครับ